ก้าวถึงอีเหนือเทพไทย ผู้เป็นใหญ่อยู่เมืองบน เป็นคนคุมเทวา อยู่สวรรค์ทั้งเหนือตั้ง อี ละผู้คุ้มกฎสวรรค์ไว้ บ่มีไผ สิมาพา เทวดาใหญ่น้อย โอ้ยคอยได้ ดอกเสือฟัง เราความดีเป็นที่ตั้ง เอาใจสั่งคนเป็นกลาง วางตัวเป็นคือสาร ผู้เที่ยงธรรม บ่มีของ อี เรื่องตัณหาบ่มีจอย รักษาศีลบ่ม่วงมูนา บ่คือคน อยู่โลกใต้เอาใจ กลัวแต่อบาย เออ มือนี้มีเรื่องหลายให้ใจคิดกุลามุน เทพสองตุนเนื้อทำตัวบ่คู่ควรในยามนี้ ทำผิดกฎสวรรค์สี มีคดีให้ออกการ ดำเนินการแต่มือนี้ สิเอาขึ้นโอ้ย แม่นไต่สวน สมพอควรโอ้ ยโอ้ยนัว เอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลานา ลานา
องค์พระอินทร์เพคะ หม่อมฉันได้ผิดกฎสวรรค์ไปแล้ว
กอดขึ้นแล้วก็กอดไปเลย
เทพบุตรเทพธิดา พวกเจ้าทั้งสองทำผิดกฎของสวรรค์ ซึ่งผิดอย่างมหันต์ พวกเจ้ารู้ตัวกันหรือไม่ มีคำไหนจะแก้ตัวเทพบุตรเทพธิดา
พระองค์เพคะ บ่มีอย่างหม่อมฉันที่แก้ตัวหรอกเพคะหม่อมฉันมากแล้วนี่
เป็นอย่างจะสูมีคำแก้ตัว กินก็กินหลาย
อุ้ย พระอินทร์กระซุกตี
สุขเป็นสมบูรณ์บาท อาหารที่เขาเห็ดไหวทำไหว เทพองค์อื่นบริเสวยเลย มีแต่เจ้าของเป็นผู้เสวยล้วน ใหญ่ว่าเป็นของเสวย สุดก็สมีใส
ท่านพ่อ หม่อมฉันท้องแล้วเพคะ
เฮ้ย
ฉันชอบมาท้องนะเพคะ
ผิดกฎอย่างมหันเลย
ท้องท้องผิดกฎสวรรค์
โทษของเจ้าทั้งสอง ลงไปใส่กรรมยังมนุษย์สาโลก แต่การไปครั้งนี้ พวกเจ้าจะเกิดเป็นอย่างก็แล้วแต่ ขอให้เจ้านี่ กลับมาโดยสภาพ ด้วยสภาพเป็นเทพบุตรเทพธิดา ใส่กรรมเบิดมือไหนจะขึ้นมาสูงสวรรค์กัน เข้าใจกันหรือไม่
เพคะ หม่อมรับพระเจ้าค่ะ มันคือยอมรับแค่สองถอดผู้แต่
โศกใช่ไหมบัดเนี่ย
โศกโศกแมน
พอได้ยินพอตาเอา
องค์หญิงคือล่ำส่งบ่ถึกอันพักขี้เพคะ
พ่อแม่ค่ะ
อย่างคะ
อันผู้นั้นออกที่ยื่นขอนแก่นเรื่องเดียวขวากัน
เลี้ยวขวาไปกาฬสินธุ์ค่ะ เอาไหม
เป่าเป่าให้เย่นะลูก
บ่เบิ่งเฒ่าก็กกโพอยู่วัดยังสิว่าเอี้ยอยู่
พอได้ยินอ๋ออีเป็ดอีกแล้ว
เป็นน้ำแข็งสิแม่
ผ่านแล้วธิดา
มันเป็นยังไง
โอ้เป็นน้ำไม้เปลี่ยนเปลี่ยน
เออเปลี่ยนแม่เปลี่ยน
ได้ยินไป
คือรถจัดคือรถพอตึงจะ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 มาหากูเถอะ
โอ้ เทพธิดา
เพคะ
ฟังให้ดี การไปครั้งนี้ การที่เจ้าลงจะไปใส่กรรมยังมนุษย์สาโลก อยู่ในท้องเจ้า
อุ้ย
ให้มันกลับเกิดเป็นแมว ส่วนเจ้า กลับเกิดเป็นหมา
อะไรยี่ดอก
ระหว่างหมากับแมว เกิดขึ้นมาพอกันแล้วก็ยิ่งสิเกิดขึ้น กัดกัน สวกกัน บักหัวได้เป็นต้นฟ้อน องค์หญิง
มันจะไปบอกเพิ่นโศกจังไดแต่ก่อนล่ำยังจือบ่ได้อยู่
โศกเลยนี่
พ่อ พ่อจะได้ใส่ ให้นางฟ้าออกว่าลูกเป็นแมวก็มาจังสิ
มันสมควรแล้ว
โธ่ อันนี้จังอันนี้จา ยกสองขานี่ก็ยกขาเดียว มึงมากอดกูยังไม่ควรจะมากอด
สมบทบาทลิตนเมีย
คุยขึ้นวางใดดีนี่
เขาเป่าแค้นเขาไม่ได้กินไอติม
พอได้ยินคุณพ่อการ ไอ้อ่านดอกคาถา ให้ลูกนี่ออกมาเป็นหมากับแมวกัดกันจนว่ายุน มันกระเป๋าสูงเสร็จประกอบ
โอ้ย ก็เลยสิได้ลำทำนองใดบุบัดนี้
เจ้าสิได้ไปเกิดบ่อย่างนี้เทพธิดา
สิไปเกิดหรือว่าไปเกิด
ถ้าเสด็จพ่อเบาจังสันแล้ว หม่อมฉันกับสวามี ก็ยอมรับคำตัดสินของเสด็จพ่อไปกัน
ไปหนังอีก ไปหนัง เอาเราไปเกิดในโตเกียวเลยนี่ ไปเกิดยังจังสีนั่งเขาโง่อยู่นี่ เขาต้องหายตัวไปสิ
หายโต
หายโตให้ได้นะเทพธิดา
เอาหายตัว
โดดลงแม่ฮะละกันนั่งลงหายวุ้บแม่
เออ
หายใจไหนยางถูกหรือสิยางกู
หายตัวไปซะ
เอา
เทพทิพย์ทั้งหลาย พวกเจ้าก็ต้องลงไปใส่กรรมเช่นกัน การที่พวกเจ้าที่อยู่บนสวงสวรรค์แห่งนี้
เออเออพ่อ
พวกเจ้าเบิดบุญแล้ว
เออความใจที
พวกเจ้าต้องลงไปใส่กรรมอย่างมนุษย์สาโลก แต่การไปครั้งนี้ใครอยากเกิดเป็นอย่าง อธิษฐานเอา ผู้ใดอยากเกิดเป็นผู้ซ่ายกมือขึ้น ผู้ใดอยากเกิดเป็นผู้ยิ่งยกมือขึ้น
โอ้เนาะ
ก็คือมายกน้ำมูนั่น ใครอยากเกิดเป็นทอมยกมือขึ้น
ยกแม่นวด
ใครอยากเกิดเป็นกระเทยยกมือขึ้น
พระองค์เพคะพระองค์ม่อมฉันจะเกิดเป็นหมาเพคะ
ยังจะเกิดเป็นหมา
อาหมานี่มันก็สามารถเลือกสีได้ พอมันกับสีแม่มันกับสีเพคะ
ก็เลยจะเกิดเป็นหมา
แต่แล้วจะเกิดเป็นหมามันจะสีทุกเวลาเจ้าค่ะ
โอ้
เอาแต่มึงเป็นอยู่บ้านบักเดียวเนี่ย
อาคอยเจ้าโชคดีใครอยากเกิดเป็นอย่างก็อธิษฐานเอา ใส่กรรมเบิดเมื่อไหร่จะกลับมาสวงสวรรค์กันไหม